นี่มันกินหญ้าอยู่
หูมันมีสนิมเหรออ่าคือ
หูมีอะไรนะลูก
สนิมสนิม นี่ไง ก็ชอบเกาให้มัน ใช่ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon.
เอาล่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับลูก อยู่ที่มอนทาน่าฟาร์มวังน้ำเขียวนะครับ หมอกลงเต็มไปหมดเลยครับ พ่อค้าไม่เคยเห็นหมอกเลย ตื่นเต้นมากเลยครับ หมอกเยอะมากเลยทุกคน นี่มันกินหญ้าอยู่ เฮ้ย อันนี้หญ้าสวยอะ
มันเหม็นอึมันจังอ่ะ แต่ชอบชอบอึมัน
ไปไปอ้าวมามาก่อนนะ
ช่อคามก็ชอบมากเลยดูดิ
ป้าหูมันเหมือนมีสนิม
มีสนิมด้วยเหรอ หูมันขึ้นสนิมแล้ว มากันเต็มเลยอะนึกว่าเอาอาหารมาให้มันใช่ไหม
ป้าชอบชอบตัวเนี้ย
เอาไปเลี้ยงไหม
ใช่ชอบตัวขนที่มันขนนุ่มๆแต่เธอนะแต่เธอนะ
เออฮะ
ไม่ถึงมันต้องติดอะไรตรงหู
ติดเป็นรหัสมันลูก อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเขาตรวจโรคตรวจอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อะไรลูกหัวจะหูเกาหูให้มันด้วยปะ
หูมันมีสนิมเหรออ่าคือ
หูมีอะไรนะลูก
สนิมสนิม นี่ไง
โอ้เป็นสนิมด้วย
ขี้หูหูมีสนิมเปิดหูแกะดู
ไหนดูดิเปิดใหม่สิ
ไหนไหนดูสิคะเป็นยังไงคะ
อ๋อหูเป็นสนิมมันโดนน้ำเยอะไปเนาะมันตากแดดตากลม หูเป็นสนิม
หรอ หูเป็นสนิมเหรอลูก
อืม
ขี้หูเปล่า
เหมือนขี้หูอ่ะขอแค่ขี้หูให้มันได้เปล่าขอแค่ขี้หูให้มันได้เปล่า
คล้ายๆขี้หูให้มันด้วย มันน่ารักมากเลยไอ้ตัวเนี้ย
เนาะดูสิ
มันยอมให้จับด้วยอ่ะ
แล้วมันก็ไม่ได้มากินหญ้าอะไรนะมันแค่มาให้ช่อแฮเกาหูให้อ่ะ
โอ๊ย
ไปยังไปดูตรงนั้นหน่อยไหมมีอะไรเยอะเลยนะ
โอ๊ยเอ้ย บอกว่าอยากกัดเธอก็สกปรกนะ
ไอตัวนั้นก็ไม่ได้สะอาดเท่าไหร่นะ ที่แฮจับอยู่อะ นั่นมันทำสวยมากเลย
อะไรหรอ
มอนทาน่าฟาร์ม
มันน่ารักมาก
ต้องไปรับมา
แล้วเขาได้เนินดีนะมันเป็นเนินนะ โอ้ป้าช่อคำก็จับแกะได้ด้วยครับ ช่อคำก็จับแกะแล้วเหรอ
อยากจับตรงตามันตรงนี้ไม่งั้นถ้าเราจับมันมันจะปิดตาแล้วมันจะไม่ออก
<laughs>
แค่จับตรงขนตามัน
เออช่อคำจับแกะแล้วขำไปด้วยอ่ะ
โอ้แกะตรงนี้ก็นั่ง
เฮ้ยเอ้ยบางตัวมันอาจจะไม่ได้อยากให้จับก็ได้นะลูก
แต่ตัวนี้มันยอม
ตัวนี้ชื่ออะไรแกะตัวนี้ชื่ออะไรคะ
บอกค่ะ
ชื่อมอคค่าเหรอคะ <laughs> ชอบคำคำเลย
มาทุกตัวมันขึ้นไปบนนั้นหมดเลย
มันไปกินอาหารบนนั้นค่ะอันนั้นเขาให้อาหารอยู่บนนั้นโอ้ยป้าตัวนี้สงสัยต้องเอากลับบ้านแล้วป้ามันชอบช่อแฮ โอ้โห มันเพลินเลยแฮ
ก็ชอบเกาให้มัน ฉันชอบตัวนี้มากกว่า
เละแล้วหมวกอ่ะ อุ้ยตัวนี้มันไม่ยอมไปไหนเลย
มันอยู่กับน้องตัวเล็กอะ
นั่นน่ะมันเดินไปไหนอ๋อพี่เขาเอาอาหารมาหรือเปล่าใช่เปล่ามาเลยเดินไปทางนู้นร้องเพลงกันใหญ่เลย ร้องแบะแบะแบะเหรอ
เราไปเถอะ ตัวนี้มันเป็นตัวที่ชอบชอบจับ
เออใช่ตัวเล็กอ่ะ ให้มันให้ครบเลยนะลูกมันร้องอยากกินนะคะ ทุกตัวเลยนะคะลูก ชอบคาม <laughs> ชอบคาม สนุกเลย เดี๋ยวอันนี้ใช่ที่พี่เขาเอามาให้หรือเปล่า
ไม่ใช่
เอามาจากไหนคะทำไมหนูไปเอาหญ้ามาให้แกะได้เรื่อยๆเลยหนูเอามาจากไหนอะลูก แม่
มาเต็มแล้วมาเต็มแล้ว
อุ้ย ช่อแฮ มาว่าเราเอาไปโยนไปผ่านผ่านไอ้ลวดลวดนี่ไหมอะมันมันกินได้ด้วยเหรอ
มันไปแย่งกันเต็มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคนนี้เป็นไรอะในขณะที่แกะกินอาหารอย่างเอออร่อย ทำไรอะลูกทำไมทำหน้างั้นอะลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกาะเสาแล้วเกาะเสาแล้ว ทำไรอะลูกตัวเล็ก ทำไรครับ ทำไมอะหมาอยู่หมาอยู่เดี๋ยวจะให้มาทำงานที่ฟาร์มนี้แล้วค่ะ วิ่งไปวิ่งมาให้อาหารแกะมีความสุขมากวิ่งไม่หยุดมาไปแล้วนะไปจริงๆแล้วนะ ให้มาสองชั่วโมงแล้วค่ะ มาไปแล้วนะ bye bye จริงๆนะ <laughs> ต้องไปแล้วค่ะล้างมือแล้วไปแล้วค่ะลูกไม่งั้นช่อแฮต้องอยู่เลี้ยงที่นี่แล้วล่ะอยู่เลี้ยงแกะที่นี่ไหวไหม
ชาชาคิดถึงมันนะชาคิดถึงมันนะ
หรอก็ได้อยู่กับมันก็ได้เหนื่อยแล้วเห็นไหมให้อาหารแกะจนเหนื่อยเลย
ชาชาคิด Please subscribe and press the bell icon.